<laughs> ไายคลิปไทยไทยคลิปเ่นเ่นมวนมวนถ้าพี่น้องเด้อม้นนี่แดดออกอากาศดีคักพาลูกมาเล่นสนามเล่นอันเด็กเล่นพวกออกกระลุงกระลุงกายยางทีนะอ้าวเห็นแล้ว โอ้ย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 เขาเล่นบ He <ICO> ักีกันเพิ่งพอลูกเลีนบักรีด้บ่เนี่ยเอาไปเร็วเร็ป๊าป๊กยูนี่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  kok ada ไปแล้วไปแล้ว <มา S 1> ไปแล้วอะไรเดี๋ยวว่าจะไปเตี้ยก่าขาป่านอนนอนนอไปแล้วไปรีบพอละ<ม>เขาบอกว่าจะบวกพอฉันเด้อวะสัน på <laughs> luc

nè mới bấm, lấy kết hôn, à, bố, bố lại cái gì vậy? à, nhúm không lên, nhúm <Nun> อะไรคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไมวนมวนครอบคร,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 รัว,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 วได้จะเด้ออ่ะใครเก่งกว่ากันขึ้นไปเลย ป๊าป๊าป๊าดื่มกาแฟก่อนอาขึ้นไปโชว์มาม้าหน่อยสิขึ้นได้ไหมมาดูเจสันจะปีนขึ้นไปได้ไหม<อ> ขึ้นได้ไหมยูขึ้นได้ไหมคะขึ้นไม่ได้เอ้ย จบมวนคลิปได้จะเด้อไทยคลิปครอบครัวเหร่นหม้อมวนซึนบายบายค่ะซ้ำนี่แหละมวน กับบรรยากาศพอแล้วพอแล้วเอ็ดเอบออเล่นมาเลยค่ะเล่นเลย Wah. <laughs> oh, oh Berah. Ingat bola. pai. Pai, pai. โอ้ยลูกอีกเพนซีมาดีเด้งเออ้ยไม่เล่นไม่ต้องอันอน่นเลยไปดูอะไรเธอนี่ปแไ

<Okay. S 2> ไม่เอาไม่เอาพอแล้วค่ะมาชมบรรยากาศสวีเดนฮอนฮอนลมฮอนเราด้วยจ้าเด้อ